ทำไมอ่ะ
ปลุกความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ โอ้ยมาเรียกเข้ามาดูโคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ข้างบนรถยนต์เบียดกันกลางผู้คนมากมาย โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เครื่องดีไหมครับสนองกามตัณหาอาหารตาของพวกผู้ชาย
เฮ้ยแต่วันนี้จริงๆวันดีนะเนี่ย
ใช่
โชคดีนะ
ยังไงอ่ะ
อ้าววันนี้แก๊ง
น่ารักเลยอะ
ท่อดังของเราเนี่ยไปทอดพระป่าที่ภูทับทางไง
เอ้ยมีหรอ
มีภูทับทางไง
เอ้ยอยู่ที่ไหนวะมึง
ที่เขาทรายไง
เขาทรายกาอะไรอ่ะเขาทรายอะไรหรอ
<laughs> เออกูเขาคอไม่ได้กูไปเขาทราย
เฮ้ยแล้วเราไป ผูกผ้าป่าปะ
นี่ไงก็จะพาเองไปไง
ผูกผ้าป่า
หัวบ่า
นี่ไง
นี่พระป่าเรานี่ไงพระป่าเรานี่
ใช
เฮ้ยผ้าป่่า
ถอดไม่ได้ใช่ป่ะเนี้ย
ไม่นานเมื่อกี้
อ่ะมึงทำดิอ่ะดูดิอ่ะ
เฮ้ย ไปไหนไอ้ดอก
มึง แป๊บนึงนะ มึงดูจังหวะช็อตใครมาเนี่ย
ทำไมหรอ
มึงดูม้วนไหนอะตลกอะอีไมมิน
ก็คือเป็นแนวกูเลยไอ้ดอก
เออแต่มึงขับรถยังไงเนี่ยให้เหลือใบเดียวเนี่ยฮะ
แล้วมึงดูเท่าไหร่
ไม่มิ้นนี่โหเจนิสนี่แกสองคนนี่ถือมันยังไงเนี่ยฮะทำไมเงินร่วงหมดเลย
ก็อีนี่อะสิขับรถเร็วจะรีบไปไหนอะฮะ
ฉันเป็นแนวทำบุญ ก็ก่อนทำบุญฉันก็โปรยทานเลยไง
ก็เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ยกล้อขนาดนั้นน่ะนี่ดี
โปรยทานรู้จักไหมโปรยทาน โปรยทาน
ระหว่างทางคือปล่อยไปหมดแล้ว
นะ
โปรยไปหมดแล้วไงเนี่ย
นี่เหลือใบเดียว
เหลือใบเดียว
ก็ยังดีที่เหลือใบหนึ่งของแม่ฉันไงที่บริจาค500,000น่ะ
ว้าย
นี่ไง
ตาย
กูแม่นไม่ได้กูบอกแล้วอีดอก เขาก็ดูอยู่ว่ามัน500,000อ่ะ
500,000
เออ
แม่มันโคตรรวยเลยอะแม่ทำบุญ500,000เลยเหรอเอองั้นเดี๋ยวมานะ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
ไปไหนอ่ะ
หากูไปบวชสิ
ฮะ ไม่ใช่
เพื่อคุณแม่เขาจะมาทำบุญที่วัดโคตรรวยอะสิ
โอ้โหรวยไม่ไหวเลยอ่ะหน้าบ้านนี่ติดรั้วไหมอ่ะ
เออ
มีสิ
ถามนิดเดียวนะใครยัดไดอะล็อกให้มึงหนาเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกด Subscribe ได้ที่
ช่อง AsokMontri
และติดตามคลิปอื่นๆของเราได้ทางนี้นะครับ